เลย
สวัสดีครับ
ข้าพเจ้ายากจนไม่มีผ้านุ่ง
วันนี้วันที่ สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
จะขอนุ่งไม้แต่ในชาตินี้เท่านั้น ชาติหน้า
วัดแสงธรรมวังเขาเขียว
จะนุ่งผ้าทิพย์
จังหวัดนครราชสีมานะครับ
ในที่สุดติณบาลก็
เป็นงานวันทอดกฐิน
ไปเร่ขาย ผ้า
นะครับ
ให้
กฐินสามัคคี
กับยายคนหนึ่งนะครับ
วัด แสงธรรมวังเขาเขียว
ยายคนนั้น
โดย
ได้ซื้อ
พระอาจารย์โสภาสามโนนะครับประธานสงฆ์
ผ้าจากติณบาล ในราคาห้า
วัดแสงธรรมวังเขาเขียว
มาสก
มีดำริในการ
ก็คือ หนึ่งบาทไทย
รับ
นั่นเองนะครับห้ามาสก
กฐินในปีนี้นะครับซึ่งท่านไม่ได้รับกฐินมา
หรือหนึ่งบาทไทย ในปัจจุบัน แล้วนำไปอนุโมทนาบุญกับเศรษฐีก็พอดีกับบริวารกฐินทุกอย่างนี่
เป็นเวลาหลายปีแล้ว ปีนี้ ท่านดำริในการที่จะ
สินธรรมเศรษฐีบอกว่า
บูรณะปฏิสังขรณ์พระมหาเจดีย์
บริวารกฐินหรือว่า กองกฐินทุกอย่างนี่บริบูรณ์แล้วนะครับ
ศรีแสงธรรมวิสุทธิมงคล นะครับ
เว้นแต่ขาดด้ายเย็บผ้าอย่างเดียวเท่านั้น
เป็นโอกาสดีนะครับ คืนมหาชน
สำหรับที่จะเย็บไตรจีวร
มากมาย มารวมตัวกันที่วัดแสงธรรมวังเขาเขียวในวันนี้
เศรษฐี ก็ได้ นำเงินหนึ่งบาทหรือว่าห้ามาสกของติณบาลนั้น
ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ
ไปซื้อด้าย
ท่านที่ได้รับชมอยู่ก็
เย็บไตรจีวรนะครับ
อนุโมสาธุการไปด้วยกัน
ในการนั้นก็เกิดโกลาหลไปทั่วในหมู่ชนตลอดจนเทพเทวาในสวงสวรรค์ต่างพากัน
เพื่อบุญกุศล อันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ครับ
แซ่ซอง
มหากฐิน
แซ่ซ่อง
สามัคคีของ
สรรเสริญ
วัดแสงธรรมวังเขียวเขาเขียวครับ
แซ่สองสรรเสริญนะครับทานของติณบาล
สวัสดีครับ